านนี้ต้อนรับเฉพาะคนที่จริงใจ กะสบายดีทุกท่าน โดยสบายดีจ้า สบายดีปีใหม่พ่อเสี่ยวนะคะ
FC ที่อยู่เมืองไทยของเจ้อัมรา
โดยสบายดีอ้ายเพิ่นนะ อ้ายเพิ่นก็บินตรงมา
เออ FC ไอ้คนเจ้อัมรานู่นประเทศไทยเนอะ นี่โมฮิวเลียว
เว้ายาวๆดู เว้าคอมเมนต์ที่ยาวๆเนี่ย แนะนำ
สบายดีนะ
สรูลบูล สรูลบูล
โดย
นี่ กีตาร์แกงหน่อไม้ก็ ไอ้ซาเลียวกีตาร์
แกว่า แปลว่าอะไรภาษาเขมร
แม่บอก
มาเด้อกินข้าว
เปี้ยง เปี้ยง สรอตะเปี้ยง
อ้ายเพิ่นมาแต่สุรินทร์เนาะ ก็คือเป็นแฟนของเอื้อยเบาแก้วนั่นเองเจ้าค่ะ เพิ่งลงมาม่วนอ้ายเขย มาแต่สุรินทร์นะคะ บินตรงมาแต่สุรินทร์ บ้านพี่นิกพุ้นละ
บินตรงไม่ได้ขี่รถเลยนะคะ
บินข้ามคลองมาเลย
เหมือนเครื่องขี่เครื่องมาเลยอะ
โดดจ้องลงพี่น้อง
มาแล้วครับ
ด้านทางนี้มาแต่ไทย อ่ะ นี่มาแต่ปากเซนะคะ
สารวัตร
มาแต่
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์นะคะ
เออละมา
อันนี้มาแต่สะหวันนะเขต
เออละภาษาไหน
ภาษานาหัวคำจ้ะ มาเล่นนำเอื้อยเพิ่น มาเล่นนำอ้ายเพิ่น เพิ่นมานะจ๊ะ เพิ่นก็แกงหน่อไม้กินอย่างแซ่บแซ่บพี่น้อง เสิร์ฟอยู่เบิดมื้อเช้าเสิร์ฟอยู่ด้วย น้ำหนักขึ้นอยู่ว่า
บ่แม่นเด็กเสิร์ฟได้เฒ่าเสิร์ฟ
ผู้เฒ่าเสิร์ฟ กินเอาแฮงปีใหม่เด้
ฉลองปีใหม่
ปีใหม่ข้ามใหม่
ปีใหม่
จังพ่อเทื่อ
เพราะเบียร์เบียร์เลียว
เบียร์เลียว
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 เบียร์เลียวนี่
เบียร์ลาว
เบียร์ลาว เขย
เสือคอขาดเก่า เพื่อคลา เพื่อคลา
พี่น้องหลายคนก็สิว่า เออ นั่งเวลาจุ่มกันคือมีแต่ดื่ม อ่ะ ส่วนมากกับประเพณีทางนี้เนาะจ้า ส่วนมากก็มีแต่นั่งซุ่มกันก็มีแนวนี้แหละพี่น้อง
เขยลาวแล้ว
สันที่มันที่ติดอันดับหนึ่งของโลกบ่คะ เรื่องดื่ม มา มาจ้า นานๆพ้อกันเที่ยนะคะ ปีละครั้งนะคะ
ก็มีเด้อ ไม่ได้กินผักกระเดา
เพราะว่าอ้ายเพิ่นมาปีละเทื่อพี่น้อง มาแต่ช่วงปีใหม่นะคะ เพิ่นสิมาเข้าดาวอยู่ลาวจ้า โอ้ย ก้อยกุ้งหมูสับว่าสิไป
แต่กับคนกุ้งเลย
ว่าสิไป
ตามจ้า
ร่ำรวย ร่ำรวย Happy New Year จ้า
เมียนประ เมียนประ
เมียนปลา เมียนปลา บองแสลงเมียงเดียง บองกระดอตรมตรมมา
ลิ้นจะพันแล้วแม่เดียว ลิ้นจะพันแล้ว
ไอ้บอลอะไรนะ บอลบอง
เธอโอยโอยตะบาน
สลันโตเหรอ แปลว่าอะไร
โต
แปลว่าอะไร
มาเอา
สลันเมียพี่รักน้อง
อ๋อ
บองแสลง
ว่าเธอโอยโอยตะเมียนเมียนทำอะไรให้ร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวยังอยู่บ่ซีนะฮะนะ
เอา
เอาเอา
ต้องกินแกงหน่อไม้
ผม
ต้องบอกว่าต้องบอกแม่น
ลูกบอกแม่น
ต้องตายายอยู่ข้างหลัง
ก้อยกุ้ง
สะเดา
ก็นั่งทั้งหลังคนละพวกกิน
สะเดาบ่ได้คมที่หลัง
สะเดา
ผมสะเดาปลอม
สะเดาปลอมแต่มันบอกขม
ผมสะเดาปลอม
มันเลย
เฮ้ยที่นอนสะเดาอัน หน้า
หน้า
คนใหญ่เดี๋ยวเขาบาก
สะเดาเว้ยสะเดาชิบคม
หน้าไอ้ตู้
สะเดา
อยู่หน้าโคกเขามีหมอกอกบ่
ไปยังมา
สะเดา
มาเอามา
มันก็ออก
มีอยู่
ถึงแล้วมันไปมันโดนมันไปที่
เอา
ก็สิเก็บมาไว้กินอยู่สวรรค์
แกงเอาไหม
อ๋อ
มาใส่สองปี
ไปเอาเบียร์มาให้พ่อเฒ่านะลูก
นี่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 
อยู่นะเด้ อยู่ใน
เลยหน่อไม้นะ
อยู่ในบ้านนี่ลูก
เออกินรถ
นี่ลูกชิ้นนี่นี่แจ่วนี่
สะเดาพอกินเนาะ
บ่ขม
เฮ้ยไปเอาใส่ไว้
เขามาแต่ใส่ดอกนี่งู
สะเดาปลอม
สะเดาปลอม
มันไม่คมบ่
มีบอกมาสองมา
เอาขึ้นเครื่องมาไปเก็บให้ นายตุ้ย
อยู่ใส่
น้าหวาน
ใส่กล่องโฟมขึ้นนะแพ็คเลยครับ
ยังกับรังพอดีกินไหน
ตั้งแต่เป็นกระเทยมาพี่น้องเขาก็จะกินแกงน้ำไม่ใช่เขียด ใส่กบ
เศร้าเป็นบ่จักกินใส่เขียดเลย
มึงจะมาเช้าเป็นใช่บ่
โอ้โห
ฉันว่าน่ะบ่กินนะเนี่ย
ตื่นมาบื้นแบบเป็นบักกะบ่อนบ่ไหวนะเฮ้ย
ต่อไปเข้าถ้าปล่อยเป็นกระเทยก็ไปต่อยมวยไทยไฟเลย มวยวัน
ออกแสงความแรงเนาะ
แสง
แม่ที่ลงตึกป่าแมลง
นั่นนี่
ทำลง
เออไปตักมีกุ้งลายเลยเฮ้ย
ลาย
ลายแล้วอีพอแล้วใส่
อีพ่อเราไปใส่ตุ่มอันเดียว
แล้วแค่เดียวพ่อต่ำอยู่ไหน
ไปตำป่นมาเช้าจริงๆ
นี่นะเอา
แล้วก็ลงซ่อนนี่แหละเฮ้ยที่ลงไปตึกลงไปไหว
บอกแมนแอม
หนาวหนาวไม่หนาว
โอ้ยบนหนาวดอกมัน
คือได้บักลายตัวลงสอดนะ
สอนนี่
บ่ได้ลงในคลิปมาลงสอดเอาบ่
ไม่ใช่ไปลงสอด
จากแหลมหมูหูคือกัน
ตอนนี้มื้อเช้ามันหนาวๆแรงได้เนาะ
ซึ่งว่ากินบาทดู
ไอ้กี้นะเขาไปแข่งกันเนาะเฮ้ย
จะได้เนาะ
ป่ายังจะปล่อยยังไม่เอา
ตอนนี้น้องบัว
มามาหามาพี่ลูก
แม่นเมื่อเช้า
งานบริการ
อันนี้บอกนั่นบักใหญ่บักแคมแล้วก็บักน้อย
น้องบัวที่เขาย่างลงไปคุดกบเหมือนกัน น้องก็เลยบอก
บักน้อยเดี๋ยวบอกเป็นเนาะ
เองตลาด
ตกหลุมมึงอยากขี่รถใหญ่
ผม
น้องเจ้าเองบ่
อย่ามากินเงินซื้อเงินเด้อ
เขาบ่ได้ห่วงเขา
บ่ได้ห่วง
บ่ได้ขี่
หลานคอยบ่อยากขี่รถตกหลุม
เออไปตกหลุมพี่โอจับเบียร์มา
โอ้ยกบนะที่ไว้ป่นกับบ่นี่มาเกะ
อ๋อมันหลายตัว
ยังอยู่แมลงจะสิพ่นแมลงสิพ่นกินกับผักกระเดา
แมลงเลย
ผักกระเดา
ไปตึกป่ามาลาบกินเนาะ
นี่เด้นี่โป่งเลยเด้
บ่บอล มันบ่โป่ง
บ่แม่นต้นนาเหล้าเขาตัดระบบอ้าว
มื้ออื่น
ยังตัวหนึง
เอาไปแวะเบิ่งหน้าโคกน้องทองหมกกอกมีวะเก็บลงติบ
ยังอยู่บ่
น่าจะมีอยู่เนาะอ้าว
มีมาหันน่ะมีไปควบมาหันคนเก็บ
นาเฮาเลยนะโคกนะ
ก็ว่างมาน่ะคอยจอดรถอันคอยแก้ไม่คอดมันบ่ตก
อยู่ ไม่ได้กลับ
อยู่ไส
บ่
มากอก
อยู่ไสตก
เพื่อ
เลยนะเจ้าขึ้นไป
ไม่ได้กลับ
วันที่1วันนี้วันที่29แล้วนะ ก็30 31ที่1 2มื้อ เพราะว่าเฮาสิไปแว่อันปู่อยู่บ้านไอ้บุรีรัมย์พร้อม
เลยสิกาวันที่1บอก
เป็นหยังปูน่ะ
จ้า
บ่ได้แม่บ่วางมา
บ่แล้ว
เดี๋ยวมาแก้วกลับพร้อมก่อนขึ้นพร้อมก่อนวันที่2
บ่กลับพร้อมบ่
ก่อนก็ได้
ในลงทางบ่
หลังลงทาง
โอ้
มันสิไปลง
มายังไม่ลงทางเนี่ย
บ่ลงนะเขาว่า
ผมมาคนเดียวด้วยเนี่ยต่อไปเดี๋ยวผมจะหนีมาคนเดียว
ตาม Google
มาหาเจอัมลาให้
เนาะ
ไปรับทีนี้ก็
เหมือนว่าเขาว่าพวกจีนเขาว่ามาเมืองลาวนี่บ่ลงเขาว่า
ปนลาบ
ประเทศทางมีเพียงถนนเส้น
ไม่ลง
คันว่าอันสิไปปักเชคือโน่น
เดียวไม่ลงหรอก
ต่อไปเนี่ยจะจำง่ายด้วยบ้านเรา
นะฮอดปักเชโลด
มันมีรอยแยกเนาะ
มีปั๊มแล้วครับ ปั๊มปตท ที่เรามีปั๊มปตทเนี่ยบ้านผมแถวนี้ จำได้แล้ว
นะถ้ามีปตทน่ะก็คือมาไทย
เขาเห็ดใหม่เลยใกล้สอนทางแยกเขาก็เห็ดปั๊มใหม่อะแม่นบ่
มาถึงบ้านแล้ว
เขาบ่ทันได้เปิดนะปตทบ่
กำลังสร้างอยู่
เออแม่นแม่นแม่น
น่าจะแม่นปตทจังหวะ ว่าง่ายๆนั่นเขากำลังเห็ดนะ
มีนกแก้วมีอะไรกาแฟอเมซอนพร้อม
ตามมาได้
เขาเซ็ตอเมซอนนำอยู่
เขาไปบ้าน
มี
คันมีปตทแล้วต้องมีอเมซอน
โพนคำควัน
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ไปไหว พระสิไปขอพรนะเมียบ่ น้องชายข่อยสิไปขอพรหยังแหละ
อันนี้เมียเพิ่มบ่
บ่พอมันก็ได้นะ
มันขอไม่ได้หรอกขอพรเอาเมียน่ะ
อืม
ถ้าเอาเมียต้องไปขอกับแม่ยายพ่อตา จะไปขอพรที่พระได้ไงพระแกยังเมียยังเอาไม่ได้เลย
เนาะ
ถ้าอยากได้เมียต้องไปขอกับพ่อตาแม่ยาย
บ่ต้องไปขอพระ
ขอพระไม่ได้เพราะพระพระด่ากลับคืนมาอีก
ซื้อใช่
เจคัน
เอาไปซื้อเจ๊ขันอุดหนุนเจ๊ขัน
อ๋อเขาขายไอ้เฉาก๊วยด้วยเหรอ
บ่น้ำจิ้มมาเฮาไปกินอซอนแซ่บเนาะ
มีหลายอย่าง
แซ่บ
อ๋อ
อ่านได้
ร้านอุดมสุขเลย
พ่อ
เราบ่ได้ยินไผเอิ้นเราเราอะ
ลูกเคยเอิ้นไม่ได้ยินอีก
เออลูกเคยเอิ้นบ่ได้ยินเลย
<laughs>
โอ้ รู้สึกว่าฮ้อนแล้ววะ
จะจบยังไงมีกระปูครับนี่ กระดามกระดาม
กระดามบ่
กระดาม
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 สากเมนเอาสะอาดถาดมาลองหน่อยสินั่นน่ะถาดน่ะ
กระดามเขมรมาละคำครับ
กระดาม
เขมรวรคำกระดามกระ
กระดาม
กบล่ะ
ดาม
ฮะ
แกบ
กบแก้มแก้มอันนี้กระดามแก้ม
นั่นเรา โอ้โห
นี่แหละอีบัวอีบัวมาได้อยู่กันฮู้
รู้ด้วย แก้มแก้ม
เออมันก็หัว
เขาก็ถามกัน
สาวซีแล้วได้ภาษาเขมร
ถามเขา
นางได้
หลาย
เลยเคยงานกันใช่ไหม
ผู้เคยได้ผัวเขมร
จ้า
นี่กระดาม
เออ
ไม่น่าล่ะ
ผัวสอน
เอ๊ะ
ไม่ใช
ให้
่
เอ๊ะใส่ไล่อีกแล้ว
เพิ่นก็ทำเป็นเพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดงานนำเขา
เออ
อันนี้
เคยได้ผัว
ขิงกันแล้วเออ
เออ
ผัวฉันเรียนนานาชาติบอก
อืม
ได้หมด
แฟนคนแรกบ่เขมรนะหรืออะไร
จ้ามีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะชื่อจัน
เปิดเผยความจริงแล้วค่ะมันนี่
ว่าตัวนี้เขาจังเสื้อไอ้แก้ว
เคยมีเมียมาก่อน
คันบอกความจริงเขาบ่เสื้อ คันตัวนี่จะมันเสื้อคนเฮา
มาพอกินแกงหน่อไม้
เสี่ยวมันนี่อยากรู้หยัง
แกงหน่อไม้
เสี่ยวนะเขาก็
มานี่ก่อน
บางนี่
จะถ่ายพาลง
ตะกี้
ถ่ายดาราหน่อย
วิว่ามันมีชีวิตในโลกใบนี้ได้อยู่นี่แหละเขาก็มาหูมันบาง บ่ได้ไป
นั่นแหละ ได้อยู่สี่ตัว สี่ตัวตัวกระติด
เอาไว้ร้านมันหวาน
ครับ
บักมอนบ่แม่นบ่บักมอนบ่แม่นบักมอน
ร้านมันหวานมันใหญ่
เหรอ
แม่นแม่นกบนะ
หมดยังนี่หมดยังนี่
แม่น หมู่บักกัน
ออมยัง
แม่น
ออมกบ
กับกดเจีย
นั่นแหละออมกบเนี่ยตัวใหญ่ๆนะออม
ที่หนองมันอยู่ในหนองในน้ำ
กินข้าวนะครับ มากินข้าว
สิออกไปหาเด้อสิพาเราออกไปหาอยู่หน้าเจ้า หวงอย่ามาหวงได้ อย่ามาหวงคนคันแท่หน้าทิ่มโลด
เขาจะไปหากบอยู่หน้าเจ้า
เมื่อนั้นพ่อใหญ่
ไปแล้วก้นหาย
ไอ้เลื่อนเอาไม้ก้อแย่เอาซื่อๆก็ได้หาพวกโตพุ่น บ่เบิดบ่เบิด
ทีนี้ไข่มดแดงเนี่ยตัวเท่าแขนนี่
ยามนี่หว่ายามหา
โอ้ยยาย
ไปขุดกบเนี่ยขุดกบกบมันถีบหน้าหแหกเลยอะ กระโดดออกจากรู ตกใจหมด
ตามตลาดเขาขายบนโต๊ะตลาด
แล้วจังเขา
ไทยผ่านแล้วก็บ่ปากมา หากบเบ้าลุงเลย หากบเบ้าเอา ป้าโบราณ
ทำไมตะกี้เนาะโอ้ยไปหา
หน้า
ได้ที่ไหน
หากบปากซอง
สระใบย่างแต่โคกเขียด
เดี๋ยวจะไปขุดที่ปากซอง
ตลาด
ครับ
กินได้เอา
ข้าวนี่
กินรถ
อยู่
จะมาตนาหัว
จะมาที่ไหนมาที่ไหน
ครับ
ป่าน้องเอาทงกับอะไร
นั่นแหละอยากกินสัตว์ป่าเนี่ย
คือใส่นอน
เอาน้องอยู่โคกเราเนี่ย
มันแห้งหรอบอก
มันแห้งได้
ฤาษีสักตัวหนึ่งมีไหมเนี่ย จะกินฤาษี
มันเขาก็มาเห็นคันปีนี้
ที่ในป่านั่นน่ะ
ปลาน้องธรรมชาติเนี่ยเนาะปลากอปลาดุก
มีไหม
ปลาคอปลาดุกก็มีอยู่นะ
โมสิง
ปล่อย
จะบ่ได้ปล่อยเลยบ่
ว่างสิบคนปล่อยหา
ไม่จะกินฤาษี
คืออะไร
ฤาษีที่หนวดยาวๆของเขาที่นั่งสมาธิจะกิน
ท่านได้
แบ้แบ้
มันท่านได้
เดี๋ยวว่าเยี่ยมมาได้ดูฤาษีซะแล้ว
เจ๊ก็บอกว่าแม่ฤาษี
กินปลาฤาษี
อันนี้ผมยาหนาปู
ผมไม่ย่าหน้าพ่อปู่นี่นะ
ถือไม้เท้ามาก็ไปตีไม้เท้าตีหน้าแข้งก็เอาฤาษีมาย่าง
ผมมาเป็นยาบอกบรรดามันเป็นพ่อปู่
อัน
เอาแมงวันค่ะ
พูดถึง
งอนว่าอุ้ยย่าย่า
พูดถึงแบ้นะอยากกินนะแบ้
อุ้ยโทษนะปู
ที่ลูกพี่เคยได้กินแบ้มายัง
ปิ้งแบ้
ลองไปกินแบ้ปิ้งแบ้เนอะทีแรกจำกินแบ้เสียขวัญบอกว่า
พอสิ พอเสียว
กินทำไมแบ้
อันนี้นะเขากับชี้ค่ะแบ้บ่กินเฮาบ่กินแบ้
บ่กินแบ้บ่กินกระปูอันนั้น
กบกับบ่กินเขียดกับบ่กิน
ไม่ใช่กินมากินแมงเงาพี่น้อง กินแมงเงาโคตรขนาด
เออเนาะ
คนห้า
เออมากินแน่เป็นตาญา
เอาต้องกินที่มันพิสดารกว่า
ไอปีที่แล้วอ่ะปิ้งแมงอะไรที่เมนเมื่อไหร่แมงดาน่ะ
ที่บ่กินนี่ก็ย้อนเบื่อ
ไปซื้อมานะ
มันก็บ่กิน
แมงแข้งเหรอ
เออแมงแคง
แมงแคน
โอ้โหกินแรง
เว้านัวหัวม่วนเว้าเล่นกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ถ้าแมงดามันจะอร่อย
กินข้าวตอนนั้นบ่าย
แต่มันอร่อยนะมันกิน
กว่า
แมงแคงนะมันจะตำน้ำพริก
ใช่
น้ำป่น
อร่อย
อร่อยอร่อยจะง่ายจะง่าย
ใช่ใช่
จะไงจะไงบ่เฮ้ยแซ่บนะเฮ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
จะไงจะไง
กินน้ำอ่ะ
พอตึก
จะตึก
มีพอเบียร์
กินข้าว
กินข้าวโฮบาย
โฮบาย
บาย
บายนะโฮบาย
เฮ็ดกันด้วยค่ะ
ฮะ
เฮ็ดกัน
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ต้องเซนเซอร์
เซนเซอร์ไว้
เธอคนเนี้ย
เธอคะเนี่ย
เธอแค่นี้
เอาไปแบบ
ไม่ได้เด็กๆเขาดูเขาไม่สุภาพ
เธอคะเนี่ย
ทักเนี่ย
บอสช่องนี้ผมมีเด็กๆดู
มีแต่ผู้ใหญ่
มีแต่ผี
มีแต่ไว้ใส่
ช่องนี้บ่ได้สำหรับเด็กเหรอ
แมนไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเด็ก
บ่ต้องใส่วิจารณญาณนะเยอะเนาะ
ถ้ามาต้องใส่นั่นดอก
ช่องมันแก่แล้ว
ประมาณแล้ว
ตายบ่ได้ชอบว่ามัน
พ่อไปไหนมาเนี่ย
เกาหางแล้ว
มาแต่นา
ไปทำอะไรจะไปเกี่ยวข้าวอีกแล้ว
ไปเกี่ยวข้าว
ไปเผาผักงัวบอก
มาแล้วไป
ไปจบไปซื้อ
จอบน้อง
นาที่ไหนอีกอะผมไปที่นาไม่เจอ
อาทองเพิ่นว่าป่าจะลายบ่อาทอง
วันเขต
เราจะมาบ่อย
ผมมา
ยังไม่ได้ไปที่ไหนเลย เมียก็ไม่พาไปไหนเลย
บ้านเมีย
มา 3 ปี 10 3 ปีซ้อนบ่นี่
เดี๋ยวจะพาไปกลกบ
เฮ้ย
โอ้ยกลปู
3 ปีหรือ 4 ปีแล้ว
มาทุกปี
หลายปีแล้ว
หลายปีเนาะหลายปีซ้อนแล้วพี่น้อง
มา 10 ปีก็มาเกือบ 10 ปีแล้วนี่
10 กว่าปีแล้วนะอยู่กับตา
มากลกบกลปู
เมื่อเช้านี่ไปกลกบค่ะ
ที่กระดานทิ้งเก็บ
เอื้อยพาไปกลกบนะคะกลอีปู
มวนบอ
มวนมวนมวน
ม่วนจังไหนบ่ทันได้มีเพลงเต้นอยู่
คือว่าเรามาปีก่อนน่ะปั๊บบุญบอก
มาปีที่แล้วรถมาบ่ได้แต่พาสปอร์ตมาตรงเลยเมารถมา
แม่นปีที่แล้วนี่บ่ได้ไปใส่
เจ๊ก็ไปน้ำกัน
มารถมาเองก็ต้องทำ
เออเขาจำได้แต่ไปน้ำกันไปแล้วเนาะ
ใช่
จำได้
พาหามไปโรงพยาบาลนะนะ
มันเช่าแล้วบ่บังคับนะ
มันลงกรุงเทพมาเฮ็ดงานอยู่คอนอันอุดรเลี้ยงหมู
จ้อยเดี๋ยวนี้นะจ้อยแห้งเลย แฟบนะ จากมันอยู่บ้านมันหนาบวชมันนั่น
ไปโน่นเจอสาวเยอะไง คนหล่อ
กับเมีย
น้องจ๋า มาทางนี้ลาพาจากกันเลยจ้า คนก็ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้าค่ะ โดยสบายดีจ้าค่ะ
เขากำลัง
นั่นผู้สาวลาว
สาวลาวสวยคนที่สวยกำลังเดินมาเลย
เฮ้ย